สวัสดีครับพบกับผมบ้านไร่นายกานต์นะครับ วันนี้จะพามาใส่ปุ๋ย ด้วยผานใส่ปุ๋ยแบบกรีดใบได้ด้วยนะครับ ก็จะฝังปุ๋ยไปเลย ปีนี้พามาดูในปีของ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จากประสบการณ์ทุกๆปี ผมก็จะมาปรับปรุง เรื่อยๆ แล้วก็คิดหาวิธีที่จะเพิ่มผลผลิตและดูแลดิน เดี๋ยวจะไปดูกันว่า เครื่องใส่ปุ๋ยเป็นแบบไหนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วคือของปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าอ้อย ปีอะไรบ้าง ใส่ปุ๋ยแบบไหนสูตรอะไรทำไมถึงเลือกใช้สูตรนี้ และก่อนจะหน้านี้เป็นยังไงไปดูกันครับ ครับผม ครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นเครื่องฝังปุ๋ยนะครับ แบบกรีดใบอ้อยไปด้วย อ่าเริ่มต้นก่อนเลยนะครับ ก็จะต้องมี นี่ครับ ตัวสับใบนะครับ ตัวนี้จะสับใบไม่ให้กระทู้ที่ฝังปุ๋ย หอบใบอ้อยนะครับ เราจะไว้ใบอ้อยทุกปี แม้กระทั่งรื้อต่อเราก็จะไถกบใบอ้อยลงไป เพราะอะไรเพราะเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินนะครับ ก็จะทำให้ดิน อ่าไม่ไม่เรียกว่าไม่แข็งตัวมากนะครับ อันนี้คือที่แข็งบ้างก็คือเราใช้รถตัดและรถสิบล้อลงตัดในแปลงนะครับ ก็จะมีการ ย่ำดิน ส่วนดินที่เห็นนี่คือดินมันค่อนข้างจะเหนียวที่จริงเราควรจะ รอให้ดินเหือดกว่านี้นะครับ แต่ด้วยดูฝนฟ้าอากาศแล้ว จะมีฝนอีก หลายวันเลยครับ ซึ่งไม่มีช่องว่างให้ดินให้แห้งกว่านี้ เราจำเป็นต้องใส่ เลย เพราะไม่นั้นเดี๋ยวอ้อยโตกว่านี้จะใส่ลำบากนะครับ แล้วก็อายุอ้อยที่ต้องการปุ๋ยก็ควรจะได้รับได้แล้ว เราก็เลยจะใส่เลยไม่เป็นไร ก็ยังพอใช้ได้ครับดิน นะครับ แล้วก็จะมาดู ถังปุ๋ยนะครับ นี่เป็นถังนะครับ ถังสแตนเลส ก็ถ้าให้คนสำหรับคนที่จะเลือกซื้อถังปุ๋ยก็ ควรเลือกเป็นถังสแตนเลสนะครับ เพราะว่าจะไม่ผุไม่งั้นปุ๋ยมีความ อ่าเป็นความเป็น อะไรสักอย่างนะครับกรดหรืออะไรสักอย่างทำให้ถังเหล็กค่อนข้างเกิดสนิมได้ง่ายมาก ดูอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ นี่ขนาดใช้เสร็จแล้วจะล้างนะครับ ความเป็นปุ๋ยนะครับ ก็จะทำให้เหล็กพวกนี้ผุ แล้วการแล้วก็ให้ดูอีกอย่างก็คือการขับปุ๋ยเป็นแบบเกลียวนะครับ ก็จะใช้ ตัวนี้นะครับ ตัวราก หมุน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 นะครับ เพื่อมาหมุนโซ่แล้วก็ขับปุ๋ยออก อันนี้ก็จะใส่อยู่ประมาณไร่ละเกือบหนึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรปุ๋ย สูตรปุ๋ยที่เลือกใช้ในปีนี้คือ ยี่สิบแปด ยี่สิบ เพราะอะไรถึงเลือกใช้สูตรนี้นะครับ ปีที่แล้วผมผสมปุ๋ยเอง โดยใช้แม่ปุ๋ยคือ ยี่สิบ ผสม สูตร ยี่สิบห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ซึ่งก็ดีครับ ต้นสูงดีมาก แต่ลำไม่ใหญ่เท่าที่ควร ก็เลยศึกษาเพราะอะไร ก็เลยถึง อ๋อ ขาดตัวหลังนั่นเอง ตัวหลังไม่เพียงพอนะครับ ธาตุอาหารตัวหลัง ธาตุอาหารตัวหลังคือตัว โพแทสเซียม โพแทสเซียมจะช่วยในการขยายของเซลล์ ให้เซลล์มีขนาดใหญ่ขึ้น ก็ควรจะใส่ให้เพียงพอ ถ้าเราวิเคราะห์ตามพืชที่เราได้เห็นนะครับ ก็จะได้สูตรนี้ และสาเหตุทำไมปีนี้ถึงไม่ผสมปุ๋ยเองเหมือนปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วเราผสมปุ๋ยเองลด ค่าใช้จ่ายของปุ๋ยที่เขาผสม ลงได้เยอะมาก ลูกหนึ่งผมว่าได้ประมาณร้อยอะครับ ร้อยกว่า แต่สำหรับปีนี้ ลองคำนวณแล้วครับ สำหรับแม่ปุ๋ยที่มีราคาแพงมาก ยูเรียหรือ สี่หกศูนย์ศูนย์ ลูกละ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สิบแปดสี่หกศูนย์ ลูกละ หนึ่งพันสี่ร้อย ขึ้นเหมือนกันล่ะครับ แพงมาก ส่วน ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ลูกละอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆนี่แหละครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ ในปีที่แล้วยูเรียที่ผมไปซื้อผสมใส่คือ สี่หกศูนย์ศูนย์ ลูกละเพียง ห้าร้อย บาทนะครับ ส่วน สิบแปดสี่หกศูนย์ ลูกลูกลูกหนึ่งเกือบเกือบพัน ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณพอๆยูเรียนะครับ ห้าหกร้อย บาท ซึ่งปีนี้แม่ปุ๋ยราคาแพง ปุ๋ยสูตรก็ราคาแพงครับ แต่ความคุ้มค่าหรือ ต้นทุนนะครับ ปุ๋ยที่เขาผสมมาแล้วกับมีราคาที่ถูกกว่านิดหน่อย และเราไม่ต้องเสียเวลาผสมเอง ก็เลยปีนี้เลยเลือกใช้ปุ๋ยสูตรสำเร็จนะครับ ที่ผสมมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอ้อยกันคราวนี้ และการฝังปุ๋ยกัน อ่า ให้ดูตรงที่ยังไม่ได้ฝังนะครับ ตรงนี้คือยังไม่ได้ฝังปุ๋ย เราก็จะฝัง อ่า นี่ฝังแล้ว ส่วนอ้อยก็จะเป็นอ้อย อ่า ที่มีอายุ สี่ ห้า หก ปีแล้วนะครับ แปลงนี้คือเราจะแบ่งปลูกไปเรื่อย ก็จะคะๆกันเป็นล็อกๆ เพราะว่าเราไม่ใช่รายใหญ่ที่จะทำแปลงใหญ่นะครับ เราก็จะแบ่งปลูกแปลงละประมาณ ห้าถึงสิบ ไร่โดยประมาณ ครับ อันนี้เป็น อ้อยที่ หลายตอนะครับ ก็น่าจะ สี่ถึงห้า ตอได้ ก็การเจริญเติบโตการเขาเรียกว่าแรงที่จะพุ่งอาจจะน้อยนะครับ อายุอ้อยตรงนี้ก็อยู่ประมาณเกือบเกือบสองเดือนแล้ว เดี๋ยวใส่ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ้อยที่เพิ่งอายุได้ประมาณเป็นหมายถึงว่าตัดได้ได้เพียง สองหนนะครับสองปีเป็นอ้อยที่แตกหน่อมาเป็นปีที่สามหรืออ้อยตอสอง อ่า อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูร่องปุ๋ยก่อนนะครับ เหมือนเดิมครับร่องปุ๋ยที่จริงผมก็ ปีที่แล้วผมจะฝังอยู่ประมาณยี่สิบเซนนะครับ เดี๋ยวปีนี้ ประมาณยี่สิบกว่าๆนะครับ ยี่สิบกว่าเซน เพราะว่าถ้าเราไปกะว่ายี่สิบเซนเวลาเจอตรงที่ดินแข็งหรือใบ ใบอ้อยนะครับหนาตัวตัดใบนะครับตัวสับใบจะค้ำให้กระทู้ขึ้นอีก เราก็จำเป็นต้องเอาให้ยี่สิบกว่าอย่างน้อยคือ ระหว่างยี่สิบถึงสามสิบเซนนะครับการใส่ปุ๋ย มันจะเป๊ะคงไม่เป๊ะหรอกครับเพราะว่าเราไม่สามารถลงมาวัดหรือเรารู้ได้ว่าดินเราตรงไหนแข็งหรือตรงไหนใบอ้อยหนานะครับใบอ้อยหนา นี่นะครับ นี่คืออ้อยที่ถูกฝังปุ๋ยแล้ว เดี๋ยวพามาดูอีก อีกอีกแปลงหนึ่งข้ามมาตรงนี้นิดเดียว ตรงนี้เป็นอ้อยที่มีอายุเยอะพอสมควรเลยครับเยอะกว่าเมื่อกี้ แต่ปลูกในระยะ ห้าสิบ หมายถึงว่าระยะของกออ้อยเป็นอ้อยร่องคู่ห้าสิบเซนตอนนี้แตกกอใหญ่มากเมตรหนึ่งได้ครับแตกกอมาเมตรกว่า ส่วนตรงนี้ก็ ค่อนข้างกว้างครับปีนั้นชักได้กว้างมาก รถไถเล็กเข้าตอนนี้ยังสบายอยู่เลย และการแตกกอก็ถือว่าดีข้อดีของตัวนี้นะครับเหมือนสิบล้อจะไม่ถูกย่ำตอ ทำให้ตรงตออ้อยเนี่ยไม่ถูกการกดทับนะครับก็ทำให้แตกกอไวโตไว ค่อนข้างหนักใจอีกอย่างหนึ่งก็คือการแตกกอของอ้อยนะครับ นี่ครับเพราะว่าปุ๋ยที่เราใส่อะ กลัวจะไม่เพียงพอกับการ กับการอะไรกับการที่พืชได้รับธาตุอาหาร เพราะว่าจำนวนประชากรของพืชหรือหน่ออ้อยเยอะนะครับ ก็ ก็เดี๋ยวเราจะคงต้องเสริมในเรื่องของน้ำหมักชีวภาพนะครับ ที่เราหมักแล้วจากเศษต่างๆนะครับของพอดสอง อันนี้ก็ผ่านการฉีดน้ำหมักไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ครั้ง บางช่วง ฉีดรอบที่สองมาแล้วแต่ยังไม่ถึงนะครับยังไม่ยังไม่ทั้งแปลง อ่าน้ำหมักชีวภาพก็ดีนะครับก็ใครที่ต้นทุนน้อยก็ฉีดน้ำหมักก็ถือว่าเป็นการลดต้นทุน ถ้าในน้ำหมักชีวภาพก็มีประโยชน์มากมายนะครับอาจจะธาตุอาหารหลักไม่มากแต่ช่วยให้จุลินทรีย์ต่างๆช่วยให้การปลดปล่อยธาตุอาหารที่ดินตึงไว้มีอยู่ ได้นะครับ แล้วก็ช่วยของในเรื่องของการ ให้ฮอร์โมนพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิบเบอรินไซโตไคนิน หรือออกซินนะครับ พวกนี้จะช่วยในการเร่ง ในการทำให้พืชเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ แล้วก็มีกรดต่างๆนะครับ ที่ช่วยกรด ยกตัวอย่างเช่นกรดแลคติกกรดอะซิด ออกกรดอะซิด ผมไม่ไม่ผมไม่แม่นเรื่องกรดขอโทษด้วยนะครับ ผมก็ลืมๆแต่ก็คือมันมีประโยชน์นะครับ ก็ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวตัดไปชมอีกตอหนึ่งนะครับ ที่มีอายุน้อยกว่าตรงนี้ ตรงนี้จะอ้อยจะเป็นอายุที่ค่อนข้างเยอะ หมายถึงว่าอายุการไว้ตอค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตัดหมายถึงว่าอายุ ของอ้อยที่ไว้ตอค่อนข้างเยอะ แล้วก็ส่วนอายุที่ตั้งแต่ตัดมาคือสองเดือน เกือบเกือบสองเดือนเหมือนเหมือนกัน แต่การเจริญเติบโตจะต่างกัน ต่างกว่าตรงนี้ เดี๋ยว ตัดไปดูกันเลยครับไปครับ ครับผมเราก็ข้ามมาถึงแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่บอกคือแปลงที่มี อายุสองที่ไว้ตอมาแล้วสอง ตอตัดมาแล้วสองตอนะครับสองปี นี่เข้าปีที่สามครับ สังเกตว่าจะต่างจากแปลงที่ผ่านมานะครับ แปลงนั้นจะหน่อเยอะมาก แปลงนี้จะหน่อไม่ได้เยอะเท่าแปลงนั้น เพราะแปลงนั้น ไว้ตอมาหลายปีก็จะแตกหน่อเยอะนะครับ แต่หน่อจะไม่อวบเหมือนแปลงนี้ แปลงนี้สังเกตว่าต้น จะสมบูรณ์ สูงหน่อดีกว่า ดูกว้างๆนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการฝังปุ๋ยนะครับ โดยที่เราฝังโดยการฝังโดยการเปิดใบนะครับ หรือสับใบออกเพื่อฝังปุ๋ยลงไป โดยเก็บใบนั้นไว้เป็นอินทรีย์วัตถุ ให้ดินเกิดความร่วนซุยขึ้นนะครับ ครับท่านใดที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือ และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสักหน่อยนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ ขอบคุณมากครับ